สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พามาเบิ่งพ่อบ้านตัดหญ้าเด้อค่ะ ฝนตกหลายตัดหญ้าคราวเดียว มันก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะอิหยังขึ้นหญ้านี่แหละค่ะ ขึ้นไปเมิดคราวเดียวคราวหนึ่งคราวเดียว พ่อบ้านกำลังตัดหญ้าจ้า ตัดไป ต้นหมากรากไม้ก็งามงามปีนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ว่าสิเป็นต้นข่าต้น ต้นเงาะนะคะ พ่อบ้านกำลังตัดหญ้า ต้นเงาะปีนี้ท่วมหัวยันมือ ต้นเงาะ นี่ค่ะ พ่อบ้านกำลังตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ ข้ามไปพ่อบ้านเอ้ย หน้าที่คือพลังหน้าที่ปุ่นพี่น้อง อ่าอันเบื้องแล้วอ่านี่ตัวนี้ล่ะ ตัวข่านี่เพิ่นมากน้ำเด้อค่ะแม่นสิแช่น้ำมาจักว่าจักเดือนเพิ่นก็บ่ตายบ่มีตายเด้อค่ะ สุดยอดเลยค่ะข่า ข่า ข่าแดงค่ะ ข่าแดงเกษตรค่ะตัวนี้นะ แดงเกษตร มะนาวพี่น้องเอ้ยมะนาว มะนาวยังดกอยู่เหมือนเดิมนะคะ กินทุกวันใช้ทุกวันยังดกเหมือนเดิม โอ้พี่น้องเอ้ย น่าอยากน่ากินหลาย พ่อบ้านกะหุ่น ทำความสะอาดอยู่ แม่บ้านกะย่างเลาะเนาะค่ะ ย่างเลาะเบิ่งต้นบักนงบักนาวกะว่าไป บางหันย่างบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันค่าหยังติ โอ้ยบักนาวพวงนี่แม่เอาไปกินได้พี่น้อง พุ่นน่ะ พวงนี่จักหน่วยนี่พี่น้อง พวงนี่ห้าหน่วยพี่น้องหกหน่วยห้าหน่วยป๊าดติโต หลายคักพี่น้อง น้องสะใภ้น้องชายมาเอาไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิซุมื้อยังบ่หมดอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ยายสูบ่ได้ไปขายของเนาะ บักนาวก็เลยเหลือหลายปีนี้ดีแต่ว่ามีน้องสะใภ้กับน้องชายมาเอาไปอยู่ ว่าสั่นก็สิแม่นโลนถิ่มเนาะพี่น้อง แต่ว่าเอาไปเฮ็ดอันน้ำยาอยู่ดอกพี่น้องนะ เอาไปเฮ็ดน้ำยาอยู่น้ำยาล้างถ้วยอยู่ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งดูพุ่นน่ะ สิพามาเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นพุ่น ป๊าดดกพุ่นน้ำน้ำก็เต็มอยู่ค่ะ อ่าการปลูกของ สิดีอย่างเด้อค่ะ ท่อ ปลูกใส่ท่อเด้อค่ะ ปลูกมะนาวปลูกใส่ท่อน้ำท่วมก็บ่มีปัญหาค่ะเห็นบ่ยังเหลือเป็นคืบ มันดีตรงนี้แหละค่ะนี่มะนาวเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวหลายหลายพี่น้องเลย จักสิไปเบิ่งไสแหน่เนาะบักนาวมันหลายอีหลีพี่น้องเลย โอ้ยเนาะ มาเขียบก็หมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยก็ลอกกินหมด มาเขียบ มะนาวก็เยอะ เยอะเกินอัตรานาลาด ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ เอาพาเบิ่งพ่อบ้านก็ได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่รับชม